Auto Jam Holiday
สนับสนุนโดย Suzuki Bendix เบรก 100 ปีแห่งความปลอดภัย มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก Honda Auto Weekend
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะหนุ่ยก็พามาอยู่ที่บูธของ Suzuki ค่ะ และเมื่อพูดถึง Suzuki นะคะ หลาย ๆ คนก็อาจจะนึกถึง Suzuki Carry นั่นเองนะคะ โดยคันนี้นะคะก็มีการตกแต่งนะคะเป็นร้านกาแฟด้วยนะคะ สามารถสร้างธุรกิจในฝันได้ง่าย ๆ เลยนะคะ กับ Suzuki Carry คันนี้ค่ะ และคันนี้นะคะก็คือ Ertiga Hybrid ค่ะ ที่นั่งได้ถึง 7 ที่นั่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ ที่นั่งนะคะกว้างขวางมาก ๆ เลยค่ะ ด้านในนั่งได้ถึง 7 ที่นั่งด้วย คุณผู้ชมคะเรามาดู Suzuki Swift คันนี้ค่ะว่ามีอะไรที่พิเศษบ้างนะคะ สวยงามมากๆนะคะก็มีทำสีรถรอบคัน ชุดกันชนหน้าหลัง ตกแต่งสติกเกอร์ด้านข้าง ไฟตัดหมอกคู่หน้า ติดฟิล์มโคมไฟหน้านะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยรวมแล้วนะคะ คันนี้เนี่ย 694,000 บาทนะคะ เขาก็ตกแต่งมาพร้อมให้เราแบบนี้เลย มาแบบนี้สวยงามมากเลย คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือไฮไลท์ของบูธ Suzuki นะคะ นี้เลยคันนี้กับ Suzuki Swift นะคะ เขาทำสีมาได้โดดเด่นมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ Suzuki XL7 Hybrid นะคะ โดยคันนี้นะคะเป็นรถขนาดครอบครัวเลยค่ะ สามารถนั่งกันได้ทั้งครอบครัวเลย หรือว่าจะมากันเป็นแบบแก๊งเพื่อนๆนะคะ ก็ไปเที่ยวกันได้สนุกสนานแน่นอนค่ะ ตรงนี้นะคะอยู่ในห้องโดยสารนะคะ ที่เบาะหลังคนขับนุยนะคะ สูง 175 นั่งสบายมากๆเลยค่ะ แถมยังมีแอร์นะคะสำหรับผู้โดยสารอีกด้วย โห ขนาดด้านในนะคะ นั่งได้อย่างเยอะมาก นี่ด้านหลังก็ยังกว้างขวางสะดวกสบายอีกด้วยค่ะ และที่พลาดไม่ได้นะคะสำหรับงานนี้นะคะในบูธ Suzuki นะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Jimny นะคะ Off-Road Edition นะคะ เป็น Generation 4 นะคะ Born to be Legend ต้องคันนี้เลยค่ะ นี่ผู้หญิงนะคะ ใครที่แบบอยากเท่ๆ ก็ขับคันนี้ได้ น่ารักมากๆ นี่พับเบาะลงไปนะคะเป็นแนวราบเพื่อที่จะเก็บสัมภาระเราได้อีกเยอะมากเลย นี่ค่ะ และที่นี่นะคะอีกหนึ่งกิจกรรมจาก Suzuki นะคะเขาก็มีค่ะรถบังคับของจิมนี่นะคะที่เป็นรถ 4 wheel จริงๆนะคะสามารถลองขับเล่นได้แบบนี้เลยนี่โอ้ชนนิดนึงนะคะ เย้มาถึงเส้นชัยแล้วนะคะสนุกมากมาลองเล่นกันได้นะคะอยู่ที่บูธของ Suzuki นะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะนุ้ยก็อยู่ที่บูธของ Honda นะคะและนี่ก็คือดีลพิเศษนะคะหรือว่าโปรโมชั่นพิเศษของทาง Honda เขาค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับบูธ Honda ในงาน Motor Expo ปี 2024 นี้นะคะ เราได้ขนรถมาเป็นกองทัพเลยค่ะ มีรถมากกว่า 10 รุ่นมาให้ทุกท่านได้เลือกตามไลฟ์สไตล์ของท่านนะคะสำหรับรถที่เป็นไฮไลท์ก็คือจะเป็น Honda HRV e:HEV ใหม่ ซึ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้นะคะ ก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากตลาดมากๆ Honda ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ Honda e:HEV เนี่ยเป็นยนตรกรรมสปอร์ตพรีเมียมเป็น Compact Size นะคะ เนื่องจากเป็นเครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อนไฮบริดเนี่ยทำให้รถมีอัตราเร่งที่ดีมาก แล้วก็ประกอบว่ามีอัตราประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยมนะคะ ลูกค้าขับตั้งแต่กรุงเทพจนถึงเชียงใหม่เนี่ยด้วยน้ำมันเพียงถังเดียวเนี่ยสบายๆได้เลยค่ะ ครั้งนี้เนี่ย Honda e:HEV เราต้องการให้ลูกค้าเป็นเจ้าของได้ง่ายนะคะ เราเปิดตัวด้วยราคาแนะนำรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเพียง 899 899,000 เท่านั้นเองนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเป็นเจ้าของได้โดยง่าย โดยราคานี้จะอยู่ถึงแค่สิ้นปี 67 นี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านรีบเข้ามาเป็นเจ้าของก่อนที่ราคาจะปรับขึ้นเป็นราคาปกตินะคะ นอกจากนี้เนี่ยเราอยากจะให้ลูกค้าได้ผ่อนน้อยๆนะคะ Honda e:HEV เนี่ยผ่อนเริ่มต้นด้วยโปรแกรม Double Smile เนี่ยเพียงแค่ 8,600 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ยังมีของแถมมากมายนะคะ ปกติแล้วเนี่ย Honda e:HEV ก็จะมี ตัว Modulo ที่เป็นชุดแต่งนะคะ เป็นชุดแต่งก็คือจะเป็น Utility เสริมความอเนกประสงค์ แต่ครั้งนี้พิเศษมาพร้อมกับชุดแต่ง Mugen ชุดแต่ง Mugen ก็คือจะช่วยทำให้มีความภาพลักษณ์ที่สปอร์ตแล้วก็ tough ขึ้นเอาใจแฟนๆที่เป็น SUV อย่างแท้จริงนะคะ นอกจาก HRV แล้วเนี่ย City ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ในบูธของเรา City นี่เรามีพอมาพร้อมแคมเปญหนักๆเลยนะคะ City เรามีให้เลือกทั้งรุ่นที่เป็นไฮบริดและเป็นเทอร์โบที่เป็นแฮชแบ็กแล้วก็เป็นรุ่นซีดานนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเนี่ยถ้าเกิดเข้าโปรแกรม Double Smile เนี่ยผ่อนเริ่มต้นแค่เพียง 2,800 กว่าบาทเท่านั้นเอง หรือสามารถจะเลือกดอกเบี้ย 0%ก็ได้นะคะ สำหรับคนที่สนใจรถไฟฟ้าว่า Honda มีรถไฟฟ้าไหมเรามี Honda EN1 มาโชว์ ซึ่งอันนี้เนี่ย เป็นระบบเช่าถ้าเกิดลูกค้าสนใจสามารถเช่าใช้ได้ สามารถติดต่อบริษัทรถเช่าได้ทั่วไป แล้วก็ดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ของเรา นอกจากนี้ยังมีแคมเปญเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับรุ่นอื่นๆเนี่ยขอให้ทุกคนเข้ามาเยี่ยมชมบูธ Honda เพื่อมาพูดคุยกับที่ปรึกษาการขาย แล้วก็หรือไม่ก็ไปที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆนะคะ ที่นุ้ยได้นำมาฝากคุณผู้ชมในรายการในวันนี้นะคะ และพบกันนะคะกับรายการ Auto Jam Holiday ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้นุ้ยต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ